คาถายันต์เกราะเพชร ประจำทิศตะวันออก อิระชาคะตะละสา บทนี้ชื่อกระทู้เจ็ดแบก ประจำอยู่บูรพาทิศ ประจำวันจันทร์ กำลังสิบห้า สวดสิบห้าจบ ใช้เสกเป่า แก้พิษสัตว์กัดต่อย อยู่ยงคงกระพัน อิระชาคะตะละสา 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 สาธุ สาธุ สาธุ